เข้าสู่ช่วง Travel News Network แล้วค่ะ ททท.เปิดเวทีความคิดสร้างสรรค์ให้กับบรรดานักถ่ายคลิปทั้งหลายนะคะ อย่าถ่ายเฉยๆ แต่ถ่ายมาชิงรางวัลด้วยค่ะ ในชื่อหัวข้อว่าคุณจะต้องทำคลิปชวนช็อปไปดูรายละเอียดกันค่ะ
เปิดเวทีความคิดสร้างสรรค์ด้วยการส่งคลิปสนุกๆแบบใดก็ได้ เพื่อร่วมกันสร้างกระแสการช้อปปิ้งให้เป็นที่รู้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ชิงรางวัลเงินสดรวม 240,000 บาท การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดแถลงข่าวประกวดคลิปชวนช็อปจี๊ดจี๊ดโดนใจ ในโครงการ Amazing Thailand Grand Sale 2011 ที่ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ TCDC ศูนย์การค้า The Emporium ซึ่งกิจกรรมดังกล่าว เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้โชว์ผลงานความคิดสร้างสรรค์ การช้อปปิ้งในประเทศไทย ด้วยวิธีง่ายๆ เพียง 5 นาที พร้อมพูดข้อความว่า Amazing Thailand Grand Sale
โครงการ Amazing Thailand Grand Sale นะครับเราจัดเป็นทุกปีนะครับ การช่วงมิถุนาถึงสิงหานะครับจะมีรายการลดแลกแจกแถมมากมาย เพราะฉะนั้นเราอยากให้โครงการดีๆอย่างเงี้ยเผยแพร่ไปสู่ประชาชนโดยทั่วไปนะครับก็เลยจัดโครงการ คลิปชวนช็อปประกวดคลิปชวนช็อปจี๊ดจี๊ดโดนใจนะฮะให้ทั้งนักศึกษาและประชาชนส่งคลิป เข้ามาประกวดโดยที่รูปแบบอะไรก็ได้เทคนิคอะไรก็ได้นะครับขอเพียงแต่ว่าให้มีความสนุกสนานชักชวนให้คนมาชักชวนกันมาช็อปในช่วงมิถุนาสิงหานี้
ซึ่งงานนี้ยังมีกิจกรรมสาธิตการทำคลิปชวนช็อปและชมคลิปตัวอย่างจากเหล่าคนบันเทิงด้วยวิธีการง่ายๆ
รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่มันเป็นไลฟ์สไตล์ของคนปกติแล้วค่ะ คนเดี๋ยวนี้ก็ไปไหนก็จะถ่ายคลิป ไปดูคอนเสิร์ตก็ถ่ายคลิป ไปเที่ยวไปทำอะไรก็จะถ่ายคลิปกันมาหมด ก็รู้สึกว่ามันเข้าถึงได้ง่ายดี แล้วมันก็เป็นการใช้คล้ายๆว่าเป็นชีวิตประจำวันของตัวเองเข้ามา แล้วก็ใส่ไอเดียเข้าไปแล้วก็เชิญชวน แล้วมันก็เป็นอะไรที่ได้เงินมาอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะในมุม
สำหรับผู้ที่สนใจสามารถส่งผลงานคลิปในรูปแบบไฟล์ความละเอียดสูงเป็น DVD 2 ชุด พร้อมหลักฐานการสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ จนถึงวันที่ 30 มีนาคมนี้
และช่วงนี้นะคะจะพาไปดูเทศกาลท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งททท.เตรียมขึ้นมารองรับคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะ มีตั้งแต่งานประเพณีล้านนานะคะ ซึ่งหลายคนให้ความสนใจมาก แล้วก็งานประเพณีท้องถิ่นไทยเที่ยวแบบไทยๆ เราไปชมกันค่ะ
ในสังคมไทย ความเชื่อเรื่องปีนักษัตร นับว่าเป็นที่รับรู้กันอย่างแพร่หลาย การไหว้พระธาตุประจำปีเกิด ก็ถือเป็นความเชื่อของชาวล้านนาที่มีมาแต่โบราณ โดยเชื่อว่าการได้ไหว้สักการะบูชาพระธาตุสักครั้ง จะเป็นสิริมงคลในชีวิตเป็นอย่างยิ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพร่ จึงได้จัดเตรียมงาน ประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ แห่ตุงหลวง ประจำปี 2554 จังหวัดแพร่ และงานประเพณีหกเป้ง นมัสการพระธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง ประจำปี 2554 จังหวัดน่าน งานจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 13-19 มีนาคม เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงาม
ทั้งสองงานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่สำคัญที่สุดของจังหวัดแพร่และน่านนะครับ เป็นงานประเพณีที่เรียกว่าทุกคนควรจะไม่ควรพลาดนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดปีขานนะครับ ก็ควรจะไปนมัสการพระธาตุช่อแฮนะครับและอย่างยิ่งเช่นกันนะครับ คนที่เกิดปีเถาะนะครับ ก็ ควรจะไปนมัสการพระธาตุแช่แห้งที่จังหวัดน่าน
และอีกงานหนึ่งที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมการส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และอีกหลายหน่วยงาน เตรียมจัดงานวันท้องถิ่นไทย ระหว่างวันที่ 18-20 มีนาคมนี้ ที่ตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งได้จัดงานแถลงข่าววันท้องถิ่นไทย ณ ลานอเนกประสงค์ริมน้ำ วัดช่องลม ตำบลท่าฉลอม จังหวัดสมุทรสาคร สำหรับสมุทรสาคร ชื่อเดิมคือสาครบุรี ซึ่งถือเป็นเมืองเก่าแก่ และมีประวัติศาสตร์ด้านการเมืองการปกครอง ซึ่งสุขาภิบาลท่าฉลอม ถือเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแรกของประเทศไทย ในปีรศ. 124 และบรรยากาศการจัดงานในครั้งนี้ ยังมีการแสดงฉ่อยเปิดเวที เรื่อง วันท้องถิ่นไทย เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมา โดยคณะของแม่ขวัญจิตศรีประจัน ศิลปินแห่งชาติ และการแสดงมวยตับจาก ส่วนไฮไลท์ของงานนี้ ประธานในงานเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ โดยการหมุนย้อนเวลาไปในช่วงรศ. 124 และร่วมเขียนโปสการ์ดที่ระลึก
การจัดงาน 17-20 นะครับ ในวันที่ 18 จะมีพระราชพิธีถวายราชสดุดี อ่านคำปฏิญาณเฉลิมพระเกียรติแก่ที่ลมพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 ที่สุขาภิบาลที่วัดช่องลม ที่ท่าฉลอมที่นี้ ส่วนกลางคืนเขาจะมีงานแสงสีเสียงประกวดธิดาท้องถิ่น และก็มีการเชิญ ศิลปินแห่งชาติ คุณชลิน คุณธานิน คุณลวงทองเนี่ยมาเปิดแสงสีเสียงงานรำลึกย้อนหลังท่าฉลอมอีกครั้งหนึ่ง เป็นการย้อนยุคกลับไปสู่ประวัติศาสตร์เมื่อ 106 ปีที่แล้วนะครับ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็เป็นการรำลึกถึงวันท้องถิ่นที่บรรพชนชาวท้องถิ่นของเราได้ร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้
งานวันท้องถิ่นไทยนะคะที่จัดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามซึ่งรับผิดชอบจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ได้ร่วม สนับสนุนในด้านการประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับในการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็อยากจะขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวค่ะเดินทางมาท่องเที่ยวในงานวันท้องถิ่นไทยและก็ท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
เรียกได้ว่าวันท้องถิ่นไทยภายใต้แนวคิดย้อนยุคจะได้สัมผัสบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความเป็นไทย กับประเพณีโบราณที่หาชมได้ยากยิ่งด้วยค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันอวัสดาปกมนตรีในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าก่อนจากกันค่ะมีหนังสือ Pocket Book นะคะจากสำนักพิมพ์ไพลิน เลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้เซ็งมาแจกคุณผู้ชม 5 รางวัลด้วยกัน หนังสือเล่มนี้เขามีความพิเศษบอกว่า สโลแกนของหนังสือถ้าหากว่าอ่านจบแล้วนะคะคุณจะรู้วิธีที่จะเปลี่ยนสนามรบในบ้านให้กลายเป็นสนามรักในบ้านคือให้ลูกๆวัยรุ่นของคุณกลับมารักสามัคคีกันอยู่ในครอบครัวรักคุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมนะคะกติกาง่ายๆค่ะพิมพ์คำว่าเจาะข่าวเล่าความส่ง SMS มาที่หมายเลขโทรศัพท์ 0816336677 นะคะแล้วคุณผู้ชม 5 ท่านแรกจะได้รับหนังสือเลี้ยงลูกอย่างไรไม่ให้วัยรุ่นเซ็งไปเป็นที่ระลึกค่ะจากทางรายการ และสำหรับวันนี้คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์ 14 นาฬิกาโดยประมาณ TNN 24 สวัสดีค่ะ